ลังจากที่ผมลงคลิปรีวิวท่อไปแล้วนะผมเดี๋ยว อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่า เดี๋ยวผมจะผ่าเครื่องไอ้เจ้าม่วงนะผม วันนี้เป็นการทำงานวันสุดท้ายของผมแล้วนะครับผม ก็ ใจหายเหมือนกันครับที่ทำงานอยู่ที่เดียว มาเกือบจะ7 ปีแล้วนะครับผมก็ จากที่เคยมีเงินเดือนประจำอะไรเงี้ย ก็ต้องออกไป หาเงินด้วยตัวเองแล้วผม สวัสดีครับผมหยองมาครับอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ผมลงคลิปรีวิวท่อไปแล้วนะผมเดี๋ยว อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่า เดี๋ยวผมจะผ่าเครื่องไอ้เจ้าม่วงนะครับผมก็คือ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ตอนที่รื้อเมื่อคืนนะครับ ก็คือเมื่อคืนก็รื้อตอนดึกนะครับ ก็ลองรื้อดูตอนที่ว่า เปิดฝาครอบวาล์วดูว่ามันจะชนกับโครงไหมนะครับผมก็คือ เปิดฝาครอบวาล์วได้นะครับผม ส่วนจะชักฝาสูบออกจาก ตัวรถเลยอะตอนที่ยังแบบไม่เอาเครื่องลงนะ ก็คือมันติดโครงไปแค่แบบนิดเดียวจริงๆ ติดโครงประมาณไม่ถึงเซนน่ะคือแบบมันไม่ได้อะมันดึงออกไม่ได้ก็คือ อันนี้ถ้าเราได้คำถ้าสมมุตินะ ถ้าผมได้ทำโครงคันต่อไปถ้าเพื่อนแบบอยากให้ทำโครงนะครับ ก็ เป็นจุดที่แก้ไขจุดนึงครับ เพื่อที่จะให้แบบ ดึงเสื้อฝาออกจากตัวเครื่อง โดยที่ไม่ต้องเอาเครื่องลงนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดบกพร่องอีกจุดหนึ่งของน้องม่วงนะครับ ก็คือมันเป็นคันแรกแล้วเนาะต้องเข้าใจว่า เราเพิ่งหัดทำนะผมเพิ่งทำคันแรกจริงๆ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตบอกนะว่าเครื่องผมรื้อมาแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วมันดังอะไรบ้างนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยอะไรหลักๆที่ผมจะส่งไปโรงกลึงแล้วก็ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับผม นี่ครับชุดเสื้อสูบนะครับผม ก็คือไอ้ที่มันดังก๊อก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 ตอนนั้นนะ ไม่ใช่เสียงก้านนะครับ ไม่ใช่เสียงก้าน แต่นี่เลย นี่ โอ้โห อันนี้ต้องเรียกว่าโคตรจะเบรกเลยครับ ลูกแต่ข้างล่างใสกิ้งครับ แต่ข้างบนนี้เบรกแบบเบรกจัดๆเลยครับ ก็คือลูกเขา ที่ติดมากับเครื่องคือเขาทำลูกมาแล้วเป็นลูกเดิมไซส์ 25 ก็เท่ากับว่าเพิ่มไป 63.75 นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นคลัตช์นี่ก็ลื่นที่มันลื่นด้วยก็คือแผ่นคลัตช์มันก็สึกหรอเยอะ แล้วก็แผ่นเหล็กก็สึกหรอเยอะ ส่วนไอตัวอันนี้ผมเรียกเป็นตัวรังคลัตช์ นะครับผมเขาเรียกเป็นรังคลัตช์นะ รังคลัตช์นอกรังคลัตช์ในครับ อันนี้ผมจะเรียกเป็นตัวใน ก็คือตรงเนี้ยมันกินกัน มันโดนกินเยอะแล้วผม แล้วมันไม่เสมอตรง ริมนะผม ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นแบบเหมือนเราคำดูมันจะเหมือนมันแบบหน้ามันไม่เสมอกันนะอันนี้เดี๋ยวจะส่งไปให้พี่โตยเขา กลึงให้ใหม่นะผมล้างหน้ามันให้มันเรียบครับผม โอเค แล้วผมก็จะเบิกแผ่นชุดคลัตช์แล้วก็ ชุดแผ่นเหล็กใหม่หมดนะครับผม ส่วนข้อเหวี่ยงนี่ก็ก้านยังใช้ได้นะผม ก้านยังถือว่าไม่ดังนะผมไม่ดังครับ แค่ว่าบางจังหวะมันจะมีระยะรุนเยอะกว่าแบบของใหม่หน่อยนึงนะครับผม ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ ไหนๆผมก็ผ่าเครื่องมาแล้ว ผมก็เลย เบิกข้อใหม่เลยครับผม เบิกข้อเบี่ยงใหม่เลย ส่วนข้อตอนนี้ผมก็จะ เก็บไว้อาจจะเอาไว้แบบ โปรเจกต์แบบมีโปรเจกต์ทำชัก 1.5 อะไรประมาณนี้ผมก็เก็บข้อตัวนี้ไว้ก่อนนะผม เดี๋ยวค่อยเอาไปเปลี่ยนก้านใหม่นะครับ ส่วนฝานะครับ ที่แรกฝาผมจะส่งไปให้พี่โตย ตีบ่าใหม่นะครับ ก็คือผมรื้อเช็คดูเมื่อวานแล้ว เหมือนหลอดวาล์วมันก็จะหลวม จะคลอนเยอะไปหน่อยนะครับ ผมก็เลย ดูแล้วมันจะตีบ่าอย่างเดียวมันคงจะไม่จบนะผมถ้าใช้ระยะยาวจริงๆมันคงจะไม่จบ ไหนๆผมก็แบบว่าอยากให้มันเหนียวเหนียวรอบเดียวเลย ผมก็เลยจะเบิกฝาใหม่เลย ที่แรกจะตีบ่าอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้อง เปลี่ยนหลอดวาล์วใหม่ด้วยอะไรเงี้ยผมเลยจะเบิกฝาใหม่แล้วผมฝานี้ผมก็เก็บไว้เผื่อแบบ เอาไว้ทำลูกโตหรือไม่ใครอยากที่แบบ อยากได้หาฝาไปทำวาล์วโตอะไรเงี้ย ผมอาจจะขายให้ก็ได้นะครับ ผมก็เลยเบิกฝาใหม่ครับผม ส่วนแคร้งนะผมแคร้งข้างซ้ายก็คือเบ้าลูกปืนข้อเหวี่ยงมันหลวมเยอะครับ มันหลวมเยอะเลย จริงๆนี่ถ้าสไตล์ CB มันเหมือนมันจะต้องแบบ ฟิตสักหน่อยหนึ่งอ่ะมันจะต้องแบบฟิตแบบ ตึงๆแบบอาจจะดูดเข้าสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ผมเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ เนี่ยแต่ของผมมันเข้าอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะหาจังหวะก่อน เนี่ยดิ โอ้โหแบบมันหลวมแบบหลวมมากอ่ะ เนี่ยลงแบบง่ายๆเลย ดู โอ้โหคือแบบมันง่ายไปไหม <laughs> ผมก็เลยคิดว่าจะ ส่งไปให้พี่โตยนะครับ ผมจะออกไปง่ายเลยนะคอยดูนะครับ ดู ง่ายไหม ผมก็เลยจะส่งแผงไปให้พี่โตยตีเบ้าลูกปืนให้ใหม่นะผมโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอะไรอย่างอื่นอย่างพวกชุดฝาผมก็จะเบิก ฝาเบิกวาล์วเบิกสปริงวาล์วซีลวาล์วแล้วก็ชิมวาล์วใหม่นะครับแต่ชิมวาล์วแล้วผมจะมาเบิกทีหลังครับเราต้องหาค่าจากชิมวาล์วเดิมก่อนว่า มัน ต้องใช้ชิมวาล์วประมาณเท่าไหร่นะครับเราจะได้เบิกแค่ทีเดียวนะครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับเรื่องเครื่อง ส่วนเรื่องสีโครงอะไรนี่เดี๋ยวผมก็จะรื้อเอาไปทำทีเดียวเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแพ็คของกันเลยครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ ผมได้ผ่าเครื่อง CB ของน้องม่วงเสร็จแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็ถอด หรือชุดสีหรืออุปกรณ์ ชิ้นส่วนต่างๆของน้องม่วงออกหมดครับก็คือผมจะเอาโครงไปทำสีนะผม ก็จะเอาโครงไปทำสี powder coat ที่ร้าน PM นะผมอยู่แถวบิ๊กซีบางพลีนี่นะครับผม ก็เดี๋ยวจะยกไปพรุ่งนี้ครับยกไปให้พี่แกพรุ่งนี้นะครับผม ก็จะใช้เป็นสีดำเงานะครับสีโครงแล้วก็จะเก็บพวกสี ต่างๆพวกที่เราได้ตัดได้เชื่อมอะไรนะครับผม แต่สีสวิงอาร์มเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าจะทำด้วยไหมแล้วก็กระบอกโช้คหน้าผมก็ว่าจะให้พี่แกทำ powder coat ให้ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวยังไงค่อยรอชมตอนเสร็จทีเดียวนะว่าสีจะออกมาสวย แค่ไหนนะครับ ส่วนที่เหลือเกียร์เก็บรอยเชื่อมที่ผมยังไม่ได้เชื่อมเก็บครับแล้วก็ ไอตัวหูยึดนี่ผมก็ยังไม่ได้เชื่อมเก็บดีนะครับผมหัวยึดชุดสีไอตัวยึดชุดสีผมก็ยังไม่ได้เชื่อมเก็บดีนะครับแล้วก็จะทำหูยึดหม้อน้ำใหม่นะครับก็คือผมเอาไปยื่นไปข้างหน้าเยอะเกินครับ แล้วเวลาเลี้ยวขวาครับ ไอฝาหม้อน้ำอ่ะมันจะไปชนกับไอตัวบังโคลนหน้าผม แต่เวลาเลี้ยวซ้ายไม่มีปัญหาครับก็คือถ้าใส่หม้อน้ำ CB ยังไงก็พ้นครับแต่ว่าใส่หม้อน้ำโซนิก มันชนกับบังโคลนหน้าพอดีแล้วเวลาเลี้ยวขวาสุดนะครับเวลาหักสุดเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะแก้เลยนะครับผมแล้วก็เหลือทำ สวิตช์ stop เบรกหลังเมื่อคืนผมก็ลองเช็ควัดระยะดูแล้วครับว่าจะให้มันดึงตรงไหนช่วงไหนนะผมโอเคเดี๋ยวเรา ค่อยมาดูนะครับช่วงทำสวิตช์ stop เบรกหลังนะครับผมจะเอาไว้ยังไงนะครับโอเค ไปเดี๋ยวเราไปลุยงานกันเลยวันนี้ โอเคครับผมหลังจากที่ผมเก็บงานเพิ่มอีกนิดหน่อยเมื่อวานนะครับผมแล้วก็ ที่บอกว่าจะย้ายตำแหน่ง หูยึดหม้อน้ำนะครับ ที่ว่ามันชนบังโคลนหน้านะครับผมเวลาเลี้ยวขวาสุดนะครับ ผมก็แก้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ ก็คือที่แรกมันอยู่ตำแหน่งนี้เลย ผมก็เลื่อนลงมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็ ทำ ที่ใส่สวิตช์ stop เบรกแต่ว่าอันนั้นมันอยู่ติดกับ swing arm นะครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จอีกทีนึงว่ามันจะอยู่ตำแหน่งประมาณไหนนะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็รื้อออกหมดเลยกำลังจะเอาโครงไปทำสีที่ร้านพี่ เอ็มนะครับ อยู่แถวตรงข้ามบิ๊กซีบางพลีนะครับผมเดี๋ยว จะยกไปให้พี่แกนะผม ก็คือจะทำสี powder coat นะครับ เดี๋ยวพี่เอ็มเขาจะจัดการให้ อันนี้ก็ขอบคุณพี่เอ็มมากๆนะพี่สปอนเซอร์ ให้น้องม่วงนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีพวก กระบอกโช้คหน้าแล้วก็พวกอะไรที่ว่าเราทำ ที่ว่าตัดแต่งตัดต่ออะไรเงี้ย สร้างขึ้นใหม่อะไรเงี้ยผม ก็จะทำสี powder coat ด้วยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านพี่เอ็มกันเลย นี่นะครับแข้งกลางก็จะเอาไปยิงทรายน้ำนะครับผมก็ร้านเดียวกันครับร้านพี่เอ็มนะครับ ก็คือรับยิงทรายน้ำด้วยนะผมแล้วก็ทำสี powder coat สี 2K ครับผมครับไปเดี๋ยวเราจะเอาไปร้านพี่เอ็มกัน วันนี้ก็ได้รถไอจูนครับ มาช่วยใส่ไปครับ ไปลุยไปเดินทางกันเลยครับ ก็โอเคครับผมหลังจากที่ผมเอาโครงไปไว้ที่ร้านพี่เอ็มแล้วผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอีกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ถ่ายปิดคลิปให้นะผมก็คือ เดี๋ยว วันนี้ผมเป็นการทำงานวันสุดท้ายของผมแล้วนะครับผม ก็ ใจหายเหมือนกันครับที่ทำงานอยู่ที่เดียว มาเกือบจะ7 ปีแล้วนะครับผมก็ จากที่เคยมีแบบเงินเดือนประจำอะไรเงี้ย ก็ต้องออกไป หาเงินด้วยตัวเองแล้วผม ถ้าถามเหตุผลว่าทำไมผมถึงออกจากงานนะครับ ก็ มันก็หลายอย่างครับ สาเหตุหลักๆเลยก็ อาจจะ โดนยุบแผนกโดยที่เขาไม่บอกเราก่อนเลยนะครับว่าแผนกจะโดนยุบอะไรประมาณนี้คือผมก็แทบจะไม่มีเวลาตั้งตัวเลยใช่ไหม แล้วคือเขาก็ไม่มาสอบถามเราเลยว่า ถ้าจะให้เราทำงานตรงนู้นตรงเนี้ยเราจะโอเคไหม หรือ จะเอาเราไปไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยคือ ฝ่ายบุคคลเขาไม่คุยกับเราเลย เหมือนปล่อยเราลอยแพอะแล้วเขาก็ให้ผมไปทำงานอยู่กับอีกแผนกหนึ่งที่เป็น ไม่ใช่ดิเขาให้ผมไปทำงานอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นแผนกเดียวกัน คือผมก็ไม่อยากทำงานตรงนั้นอยู่แล้ว คือมันเป็นงานที่ผมไม่ชอบและไม่ได้อยากเรียนรู้ไม่ได้อยากทำ มันก็เลย เป็นเหตุที่ผมอยากจะลาออก ครับผม ก็คือ ถ้าเขาบอกว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก มันก็จริงครับแต่อันนี้คือ มันก็ทั้งสองอย่างทั้งคับที่ทั้งคับใจอะแล้ว ถ้าให้ผมทำฝืนทำต่อผมว่าผมอยู่ไม่ได้หรอกมันเป็นงานที่ผมไม่ชอบแล้ว ผมไม่ได้อยากจะเรียนรู้กับงานอันนี้เลยนะครับผม โอเค ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้หยองด้วยนะครับผมหลังจากที่จะ ออกไปลอง หารายได้ด้วยตัวเองดูก่อนแล้วก็ อาจจะหารายได้ด้วย YouTube ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หยองด้วยนะครับ ถ้าผมจะไปต่อด้วยการทำคลิป ลงช่อง YouTube เพื่อหารายได้แล้วก็ จากการซ่อมรถทำรถอะไรเงี้ย ถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆผมก็ค่อยกลับมาหางานทำใหม่แต่ผมก็ต้องลองดูสักครั้งนะครับผมในชีวิต ถ้ามันจะล้มจริงๆเราก็ค่อยมาเริ่มต้นใหม่ จากการเป็นพนักงานโรงงานนะครับผม เพราะผมเชื่อว่าคนเราอ่ะมันล้มได้มันก็ต้องมีลุกขึ้นสู้ได้นะครับผมถ้าเราไม่ท้อแท้นะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หยองด้วยนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หยองด้วยนะครับผม เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ไปผมก็จะทำคลิป รีวิว โช้คหลังของ SPN นะครับผมก็คือ SPN เขาก็สปอนเซอร์โช้คหลังให้อีหนูดำนะครับผมก็คือ PCX ของผมนะครับอันนี้ก็ขอบคุณ บริษัท SPN ด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้หนูดำนะครับผมยังไงเดี๋ยวจะ ทำคลิปรีวิวให้รับชมนะครับแล้วก็ จะไปเที่ยว ภูทับเบิกนะครับผมแล้วก็ด่านซ้ายนะครับก็คือจะเอาอีหนูดำไปนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจและ ติดตามช่องหยองมาครับด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ